เอ่ยก่อนว่าเป็น comedy ที่อยู่กับเรามานานมากนะฮะแล้วก็เป็นเป็นเรียกได้ว่าเป็นตัวเปิดตัวเปิดตลอดกาลนะฮะแล้วก็เป็นตัวเปิดที่เดี๋ยวนี้มีเอ่อตัวละครที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจมากๆ วันนี้ก็เลยอยากที่ให้ทุกท่านได้ลองฟังกันดูนะฮะ คนแรกครับ comedy คนแรก อ้วนท่าพระครับผม
ฮัลโหล
เฮ้ย
I love you.
ไม่ใช่แล้วอันเนี้ย อ๋ออ๋อเหรอ
Talk speak English
แจกไป
or Thai?
ใช่ใช่ใช่
It's okay, just Thai. โอเคได้ไม่มี
จัมโบ้เซนนี่มันเท่าไหร่วะ
โอเค ต้องถืออย่างนี้สบายกว่า
น่าจะมีเงินจ่าย
ช่วงปีช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมาเนี่ยมีประสบการณ์ดีๆกันไหมว่าแบบ ถึงมันจะเป็นแบบภาวะโควิดอะเนาะแต่ว่าพอถึงช่วงแบบ Joy to the World อะเนาะ เราก็จะรู้สึกแบบ แม่งมีความรู้สึกสดใสร่าเริงอะ ยังไงเรารู้มีความรู้สึกว่าแบบ พอ Joy to the World เพลงมันดังขึ้นมาเรามีความรู้สึก ตื้นตันอะ เหมือนได้ยินเสียงคนโดนตบหน้าเพี้ย มึงตบกูทำไม น่าจะคุ้นเคยกัน มันจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกว่า ถ้าพูดถึงอารมณ์ความรู้สึกอ่ะมันจะต้องมีความรู้สึกแบบที่เรียกว่า ความรักอ่ะ ความรักแบบมุ้งมิ้งอ่ะ ซึ่งบางครั้งมันก็ทำให้ชวนสับสนแล้วก็เข้าใจผิดกัน ผมมีเพื่อนคนหนึ่ง มันอ่ะเวลาพิมพ์แชทคุยกับแฟนนะ ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะมันชอบพิมพ์ย่อ ตอ ตอตอ เออตัวเองกูก็นึกว่ามึงกำลังจะไปตมไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับ
ล่าสุดล่าสุดนะ
อะไรนะฮะ
หนักสุดเลย
เปิดประตูเข้ามาเลยครับ
อ่ะไม่ไม่ดับไม่เป็นไรอ่ะพูดพูดดังนิดนึงก็ได้
ก็วางใหม่ดิ
ล่าสุด
ผลักประตูเข้ามาเลยครับ
ก็วางใหม่ดิ
คอถอคอควายกับถอ เออคิดถึง miss you miss you คอทอ miss you เออ ปรากฏ วันดีคืนดี กำลังนั่งคุยกับมันอยู่ดีๆคุยกันเพลินๆแบบกึ่งเล่ากึ่งกันอยู่ดีๆอ่ะแม่งก็คอทอใส่เราเว้ยทั้งๆที่มันเป็นผู้ชายไอ้เหี้ย เธอจะมีใจหรือเปล่า
ฮัลโหล
เธอเคยมองมาที่ฉันหรือเปล่า ก็รู้นะว่าตัวเองหน้าตาหล่อแต่ก็ไม่ไม่คิดว่าจะอะไรขนาดนั้น มึงอะมันมึงอะขอกู เออเออคอทอคอทอกูก็ อะไรวะปกติคอทอกับมึงแฟนมันคิดถึงมึงคิดถึงอะไรกูเออไม่ใช่คอทอกับมึงอะควยเถอะ fuck off like that นั่นแหละ มันเลยกลายเป็นเรื่องปัญหาเรื่องตัวอักษรย่อที่มันชวนปวดเศียรวิงเกล้ามาก พอพูดถึงความรักแบบแฟนกันกันนุ้งกันนิ้ง เราก็ต้องพูดถึงบุพการีของเราพ่อแม่กันบ้าง พ่อแม่ของคนอื่นไม่รู้เป็นไงนะ แต่พ่อแม่ของผมเนี่ยปลูกฝังความแข็งแกร่งให้กับผมมาตั้งแต่เริ่ม ยี่สิบห้า ธันวาคมมาถึงปุ๊บ ทุกคนก็จะแบบดีนะโอ้จะได้ของขวัญนู่นนี่นั่น พ่อกับแม่ผมให้ของขวัญชิ้นแรกในการได้รู้จักกับคริสต์มาสครับ แม่ผมเดินมาตบไหล่ ซันตาคลอสไม่มีจริงนะ คอถอครับแม่ คอถอที่ไม่ได้แปลว่าคิดถึงนะ คอถอ มันเป็นความแค้นในฝังอก ฝังเข้าไปในซีรีบัม เรียกว่าฮีโม ฝังเข้าไปในฮีโมโกลบิน ถ้าถอดรหัส ดี เอ็น เอ ออกไปได้เนี่ย น่าจะรู้แล้วล่ะว่าแบบ แม่ แม่ทำอย่างนี้ใช่ไหม ได้ วันหลังจะเอาคืน การล้างแค้นไม่ต้องรอถึงปีสองปี วันสองวันก็บังเกิดได้ มาถึงแม่บอก เนี่ยยังโกรธอะไรยังงอนอะไรเนี่ย ก็ไอ้ไก่แค่การเล่าเรื่องจริงมัน มันไม่ตายหรอกนะ เราก็เลยบอกเราแม่ งั้นถ้าลูกจะพูดความจริงแม่จะรับได้ไหมอ่ะ อ่ะว่ามา แม่พูดหยาบคาย แม่เคยพูดหยาบคายที่ไหน ไม่จริง แฮชแท็กเสียงสูง ไม่รู้ทำไมผู้หญิงต้องเสียงสูงไว้ตลอด แล้ว แล้วเวลาเสียงสูงเนี่ย แม่ง แม่งจะมีนัยยะว่ามึงโกหกอยู่ when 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 the voice is high not real it mean fake โอเค เราก็บอก แม่ไม่เคยพูดหยาบคาย แม่ไม่เคยว่าอะไรรุนแรงเลย มีหลักฐานเหรอ เราไม่มีอะไรมาก เราผายมือไปที่จุดๆหนึ่ง รถ รถยนต์อะ ขอให้คุณลองนึกดีๆ คุณจะเป็นคนดีมาจากไหนไม่สำคัญ เช้าตื่นมาคุณจะทำบุญกี่วัดก็ไม่สำคัญ กรวดน้ำกี่วัดก็ไม่สำคัญ พริบตาที่คุณขึ้นรถปุ๊บ ไอสัตว์เย็ดแม่งเหยียบอะไรส้นตีนอย่างนี้เหรอ จะถีบถีบถีบแม่งเลย ไฟหน้าเปิดบ้างไหมเนี่ย คุยคุยเธอคุย ทุกคนมีความอยากกล้า แต่ส่วนของแม่ผมเหรอ เวลาขับรถของแม่ผมเนี่ย เขาจะอำมหิตนิดนึง คือ พอขับรถไปอ่ะ แม่เขาก็จะเห็นละ ไอ้ข้างหน้าแม่งปาด ปาด ปาดเข้ามา สมมติเราอยู่เลนของเราอ่ะ แล้วมันจากเลนขวาแม่งเข้าซ้าย จากซ้ายแม่งเข้าขวา ไอ้เหี้ย กูนึกว่ามึงเป็นงูหลามเลื้อยอยู่บนทางด่วนโทเว เลื้อยอย่างเงี้ย แล้วแม่ก็บอก นั่ง นั่งอยู่ดีๆนะ ไม่มีสัญญาณชีพใดๆในการจะบอกว่ากำลังจะสะบัดแล้วนะ สตีน แล้วเรา แล้วเรากำลัง เรากำลังนั่งเล่นมือถือของเราอยู่อะ แล้วเราก็หัวเราะ หัวเราะกับมุกอยู่อะ แล้วเราก็ได้ยินเสียงสตีน อะ อะไรแม่ อะไรแม่ เกิดอะไรขึ้น ดูไอ้หน้าเหี้ยตัวนั้นดิ แม่งขับรถปาดไปปาดมาเหมือนงูเนี่ย โอ้ พ่อมันตาย ขับอย่างเงี้ยอย่าอย่าให้มันมีชีวิตอยู่นะ ไม่ต้องกลัวแล้วเราก็บอกแม่ใจเย็นๆเขาก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรนะนะไม่เห็นหรอมันเลื้อยอยู่เนี่ยไอ้ส้นตีนอ่ะสรุปไอ้ส้นตีนนี่เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ามันจะเริ่มด่าด่าด่าทางนู้นหรือด่าเรานะ ไม่ต้องกลัวมาตามกับแม่มาไป ตามกับแม่จะตามยังไงล่ะ ก็อยู่กับแม่ มันก็ต้องไปด้วยกัน แล้วแม่ก็เหยียบร้อยยี่บนรถทางด่วนแวนตามไปถึงคันนั้นอ่ะแล้วก็ประกบทางซ้าย แล้วก็รถกระจก แล้วปัญหาคือรถกระจกไม่ได้รถฝั่งเรา เพราะรถแม่งอยู่ฝั่งซ้าย รถกระจกฝั่งกู แล้วแม่ก็ตะโกนจากทางขับคนขับอ่ะ คือปกติเขาต้องขับรถแล้วหันหน้าอย่างนี้ใช่ไหมแต่แม่เขาก็หันไปข้างหน้าหันอย่างนี้เลยฟับไอ้นางส้นตีนมึงขับรถเหี้ยอะไร แล้วแม่ไม่มองทางแม่แม่ทางทางทาง มันจะตกเข้าทางแล้วแม่ใจเย็นๆเออกูรู้แล้วนะเอาขับขับขับแป๊บหนึ่งแล้วก็หันกลับไป มึงอยากมีเรื่องใช่ไหมอ้วนมึงควักปืนมาเลย เดี๋ยวแม่รถเราไม่มีปืน เออช่างเหอะมีอะไรหยิบมาได้เขวี้ยงแม่งเลย แม่ใจเย็นๆถ้าแม่งควักปืนออกมาจะทำยังไง ใจเย็นๆเนี่ยเห็นไหมความอำมหิตของคนเรา แม่ผมก็ไว้ใจไม่ได้
รักแม่
รักแม่ อืม แต่ยังไงก็คอถอแม่นะ อันนี้อันนี้ไม่ใช่ควยเถอะอ่ะคิดถึงคิดถึง แล้วพอเราสัมผัสบรรยากาศความรักแบบนี้ขึ้นมา นี่ยังเรียกว่าความรักอีกเหรอ มันเลยทำให้ผมนึกถึงเรื่องว่า ในโลกโซเชียลอ่ะ มันจะชอบมีการโพสต์ถามอะไรแปลกๆกัน
อืม
Just like for example ภาษาอังกฤษไม่ว่ากันเนาะ
ได้ได้
อ่ะ แต่เดี๋ยวใส่ซับไทยให้ For example, why the wife always take the money all ทำไมผู้หญิงภรรยาต้องเป็นคนถือเงินตลอด แล้วในโพสต์นั้นมีความพรั่งพรูประมาณ ยี่สิบ บรรทัด เหมือนประมาณว่า เนี่ยกูก็เป็นคนหางานนะ I I have boy boy work work for money a lot นะ why why don't we have to use, just go to the girl, I don't know why we have married not a slave, okay, understand อะไร something like that อะ Top comment top comment say, sometimes you have to choose between money and your life, you have to choose. Top comment จบทุกเรื่อง จบทุกปัญหา ยี่สิบ บรรทัดไร้ความหมายทันที มึงเลือกเอาไว้แล้วกัน มึงจะเอาเงินหรือมึงจะเอาชีวิต ไปอีกโพสต์หนึ่ง อันนี้มาแบบแนวโสดโสด I want to know some word that make you feel better. ขอรู้หน่อยดิคำบางคำที่ทำให้คุณรู้สึกสดชื่นทำให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่าทำให้คุณรู้สึก bright ก็จะมีคำว่าคอถออะไรอย่างนั้น ยังจะคอถออีก Top comment มาเลยเฮียฟังแล้วชื่นใจจริงๆว่ะ I already sent your money to you กูโอนเงินให้แล้วนะ ชื่นใจไหมได้ยินอย่างนี้ชื่นใจไหมอ่า มีใครไหมแบบ เฮ้ย โอนเงินให้แล้วนะ อุ้ยมึงโอนทำไมอ่ะ มึงรออีกนิดนึงก็ได้ ไม่อ่ะ ถ้าเป็นถ้าเป็นเพื่อนผมนะ สตรีมเมื่อไหร่มึงจะโอนเงิน มันในในโลกโซเชียลมีเดียเราต้องระวังเรื่องหนึ่งเป็นสำคัญเลยนะไอไอพวกการตั้งคำถามอ่ะ บางคำถามตั้งไปอ่ะ เราตั้งไปแล้วเหมือนไม่ได้ตั้งใจนะ แต่เรารู้สึกได้เลยว่าการตั้งอย่างเงี้ย มึงกำลังหาส้นตีนอยู่ คำถามครับ I have the age on the thirty. I work the mon I work a job, get the money around one million dollar per day per month. I'm still poor. กูทำงาน กูทำงานอายุ สามสิบ เงินเดือนเดือนละล้าน กู กูยังจนอยู่หรือเปล่า โพสต์แบบนี้มีสองประเภท ถ้าไม่ซื่อสุดตีน ก็กำลังจะโดนอวดจนอยาก จนอยากโดนส้นตีนอ่ะ เคยเห็นเนาะ แล้วแม่งก็จะบอก โอ้ย เยอะไป น้อยไป เอาเงินมาแบ่งบ้างไหมครับ เอาเงินไปบริจาคพี่ตูนไหมอะไรอย่างงี้ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว เนาะ แป๊บหนึ่ง ขอโทษ ลืม <laughs> ไม่โกรธนะ
อันนี้ฮาอันนี้ฮาพี่
โทษที โทษทีมัน
จริงจังจริงจังจริงจัง
เรา เรา คือวันนี้มันวันสิ้นปี จะจะสิ้นปีไง เราก็มีความรู้สึกว่าแบบ เราอยากเตรียมอะไรดีๆให้ทุกคนอ่ะ อ่ะ กลับไปที่ไอ้ตัวอินเทอร์เน็ตอีกทีนึงนะ โพสต์คำถาม the question is why two person that is very differently can be a friend? ทำไมคนสองคนที่แตกต่างกันสุดขั้ว ฐานะต่างกัน อะไรก็ไม่เหมือนกันอ่ะ ทำไมถึงคบกันได้วะ จะเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนกันก็ได้นะ ทำไมมันถึงคบกันได้ทั้งที่มันแตกต่างกัน มนุษย์มันมีความแตกต่างเนาะ แต่มันก็ต้องอาศัยจุดร่วมกันน่ะ top comment มาเลยอ่ะ ก็เพราะพวกเหี้ยเท่ากันไง ไอ้เหี้ยสะเทือนใจ แต่พอมานั่งใคร่ครวญดูดีๆ ลองคิดดูดีๆ ลองใคร่ครวญดูดีๆนะ Why two person can can become a friend or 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 the in the in the relation because they are fuck off. Some something you have to you have to the something that is very bad or that story for yourself that is matching for you, right? อืม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าถ้าเทียบง่ายๆนะ อย่างบางคนเนี่ย คนหนึ่งรวยมาก คนหนึ่งจนมากนะ แต่แม่งคบกันได้เพราะความเหี้ยเนี่ย ตัวอย่างที่ดีที่สุดเลยนะ เหล้า แดกปุ๊บ เมา เมาเหมือนหมา ไม่ต้องพูด ไม่ต้องเส้น ไอตอนสมัยมหาลัยอ่ะ ไม่ว่ามึงจะฐานะดี ร่ำรวยยากจนยังไง ถ้ามึงเมา กูเนี่ยแหละต้องรับผิดชอบแบกพวกมึงอ่ะ เอาเข้าห้อง เดือดร้อนกูทุกที เนี่ยแหละความเหี้ย สุดท้าย ก่อนจะจากกันไป ขอปิดแบบ วันคริสต์มาสเนาะเลยเลยมาแล้วนิดหน่อยแต่เราขออีกนิดนึง The boy say, Mom, what is the nation of Santa? แม่จ๋า คุณลุงซานต้าเขาเป็นคนชาติอะไร แม่ Mother say he is from China. ฮะ แม่บอกลูกลูกซานต้ามาจากเมืองจีน Why? Don't you see all the toy is said made in China? อีกสองคนรอติดตามชมกันให้ดีๆ บอกได้เลย ผมถือว่าแบบยังน้ำจิ้มน้ำจิ้มยังพอหัวเราะกรุบกริบ เดี๋ยวดูอีกสองคนรับรองฮาแน่นอน ก่อนจากกันไปสุดท้ายขอฝากไว้ให้คิดนิดนึง ถึงจะซ้ำๆน่าเบื่อไปแล้วแต่เอาอีกทีนึงแล้วกัน บนเรือลำหนึ่งล่องไปในมหาสมุทรมีผู้ชายมีคนอยู่สี่คน ประยุทธ์ ประวิตร ธรรมนัสแล้วก็ปารีณา อยู่บนเรือ เรือกำลังจมแซงลงไปในทะเล ถามใครตายใครรอด เป็นคำถามเมื่อสมัย ยี่สิบ ปีก่อน ไม่น่าเชื่อนะครับ มีเด็กตอบถูกด้วยครับ ประยุทธ์ ประวิตร ธรรมนัส ปารีณา ถ้าจมลงไปตายหมดประเทศชาติรอดครับ ขอบคุณครับ